สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรงวดวันที่ 16 กันยายน 10 เลขขายดีงวดวันที่ 16 กันยายน 79 05 09 07 39 15 78 58 72 11 นำแม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้าอยู่2ชุดคือ 72 11 ชนกัน2เจ้า 79 แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ของโอเคลอตเตอรี่เป็น 97 07 58 แม่จำเนียรชนกับแม่ธรรมเนียร ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 05 09 39 15 78 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ